สวัสดีครับที่นี่บ้านนอกไบเกอร์นะครับ คลิปในวันนี้นะครับ จะไม่ได้มารีวิวรถแต่อย่างใดนะครับ แต่จะมาพูดถึง เรื่องการพูดคุยเรื่องการแต่งรถนะครับ เวลาเราแต่งรถเนี่ย เราจะแต่งขนาดไหนแต่งยังไงนะครับ แล้วก็ limit ก็ซึ่งบางคนนะครับ จุดหมายหรือปลายทางในการแต่งนะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกัน แล้วก็ ความชอบ ไม่เหมือนกันด้วย ความพอใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับ อันนี้สำคัญเลย เป็นประเด็น สำคัญ จุดประสงค์ที่ผมจะมาสื่อในคลิปนี้นะครับอ้าวเข้าเรื่องเลยดีกว่า ภาพยาวเลย คันนี้เป็นCBR 650 นะครับ วันนี้ไม่ได้พามารีวิวของแต่งนะครับ แต่ว่าจะ มาถามแบบว่า หลายๆคนได้ดูคลิปนี้นะครับ ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ความคิดความรู้สึก ความต้องการเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบเจ้าของรถ คันนี้ไหม ก่อนอื่นแล้วก็ มาถ่ายแล้วก็ดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับนี่ อันนี้ก็ <laughs> ถามแล้วว่าก็แต่งเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ตัวนี้ก็ปั๊มเบมโบนี่ ตีไป 20,000 นะ แล้วมันก็ใส่ตัวนี้ไม่ได้นะครับผมเคยทำคลิปไว้แล้ว มันก็ต้องไปดัดแปลง เกียร์แม็กอีกนะครับ ให้มันลึกเข้าไปตรงนี้ อะไรมายัน ชิวนงชิวหน้าอุดกระจก อันนี้จะไม่บอกราคาแล้วกัน เพราะว่าไม่ได้มารีวิวของแต่ง <laughs> ก็แค่ชี้ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยคันนี้มันที่มันใส่กันเนี่ย นี่แฮนด์มอบก็มา ประกับโดมิโนก็มี ปั๊มบน ฟอซ่า 19 นะครับ นี่ การสะบัด ไฮเปอร์โปตัวนี้บอกว่า สี limited สีดำหายากนะครับ ก็มีสวิตช์ไฟก็มา ยัน อะไรเนี่ยเขาเรียกคลัตช์มือ PWM ตรงนี้ก็ คร่าวๆมายันท่อเอาหลักๆท่อก็ JP Racing หรือว่าทำไปร่วมๆแสนนะครับนี่คันนี้ ครอบเบาะก็มีนะครับ โอ้ ลืมปลอกแฮนด์ด้วย พอละรีวิวประมาณนี้แล้วกัน ทีนี้นะครับ บางคนนะครับ แต่งเยอะกว่านี้นะครับ แต่งเป็นแสนๆแบบแพงกว่าตัวรถ อันนี้ไม่ได้ยกเคสคันนี้นะครับ ผมหมายถึงแบบคันอื่นๆ แต่งเป็นแสนๆเกินตัวรถ ทีนี้พอแต่งไปสักพักเนี่ย ไปเจอ generation ที่มันสูงขึ้น CC ที่มันสูงขึ้นเนี่ย แบบว่าเดิมๆเนี่ย แต่เอาไปยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็ไปจอดกับตัวพันเนาะไปจอดกับตัวพันเนี่ย รถที่แต่งเยอะๆเป็นรถคันนี้เนาะ650แต่งเทพแต่งเต็ม แล้วไปจอดกับตัวพันเดิมๆเนี่ย เจ้าของรถก็จะรู้สึกยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะถาม เจ้าของรถบ้างนะครับถามใจเลยดีกว่า ก็นี่แหละครับ บางคนนี่แต่งบอกเลยว่าแบบแทบจำรถตัวเองไม่ได้ สมมติรถ อย่างเช่นโอ้ผมก็เห็นเยอะนะครับ บางคันนี่รถราคา คลาส300เนี่ยก็แต่งแบบขนาดถึงแบบว่าไปถึงแบบ 300,000 400,000 500,000 ก็มีนะครับนี่ แล้วก็มีหลายๆตัวก็อย่างเช่นแบบ Z250 บางทีแปลงเป็น Z800 แต่งเต็มของอะไรแบบแท้เทพ สุดท้ายไปจอดกับ Z800 จริงๆ Z800 เดิมๆเนี่ย ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็ความรู้สึกของเขาเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันหมด วันนี้ผมอยากจะ นำเสนอตรงนี้มากๆเลยนะครับ ก็บางคนแต่งก็แต่งคิดว่าแต่งให้มันสุดแต่งให้มันสุดแต่งให้มันแบบเทพอะไรแบบเทพๆให้มันดูสวยงามแต่ในคลาสรถที่แบบว่าคือแบบแต่ง รถเล็กอะ แต่บางคนก็คิดได้นะครับบางคนก็ หยุด นะบางคนก็หยุดเหมือนแต่งไปสักพักนึงเริ่มคิดได้ว่า เอ๊ะตรงนี้มันแบบว่า ของแบบนี้มันก็ บางครั้งมันไม่ใช่บางคนก็จะคิดว่าต้องไปให้สุดต้องสุดเท่านั้นสุดเท่านั้นนะครับ คราวนี้ผมบอกเลยว่าถ้าจะสุดจริงๆผมประมาณล้านหนึ่งครับ <laughs> ถ้าจะเอาแบบเทพๆเลยแบบว่าทุกชิ้น ทุกส่วนเนี่ยผมบอกว่าล้านหนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ ล้านหนึ่งอะเอาแต่ถ้าจะเทพสุดๆผมว่า2 ล้านครับ เปลี่ยนทุกอย่าง เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูว่าแต่งเต็มๆแต่งเทพๆเนี่ย แบบเปลี่ยนทุกอย่างเลยเนี่ย ใช้งบเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงคลิปนี้ก่อน ก็คือบางคนเนี่ยคิดว่า ไปให้สุดเนาะแต่ทีนี้สุดแล้วได้อะไรครับก็ไปอัพcc อยู่ดีไปเปลี่ยนคันใหม่อยู่ดีนะครับตรงเนี้ย ก็เป็นห่วงตรงนี้บางคนก็ อาจจะอ้างว่าเป็นความชอบนะครับตอนแรกๆแต่ผมบอกเลยว่า 80% หลังจากสุดแล้ว ก็คือ เปลี่ยนนะครับผมเห็นมาเยอะนะครับ แต่วันนี้เราจะเปรียบเทียบเลย คุยกับเขาเลยดีกว่าว่า พอแต่งมาถึงจุดๆนี้ แล้วไปเจออีกเจเนเรชันหนึ่งที่สูงกว่าเนี่ยเขารู้สึกยังไงนะครับ นี่ก็คือน้องเบลล่านะครับเบลบ้านนอกไบเกอร์นั่นเองนะครับ ก็นี่คันนี้ก็อยู่ในคลิปมามากเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เดิมๆเลยนะครับนี่ ตั้งแต่เดิมๆออกศูนย์เลยคันนี้ ตั้งแต่ท่อพาท่ออะไร เดี๋ยว จนมาถึงคลิปนี้ ถามว่าตอนนี้ มีแผนจะแต่งอีกไหม
มันก็เหลือครึ่งหนึ่งนะพี่ เหลือปักข้างสายถักก็น่าจะพอแล้วที่คิดไว้
อ๋อยังจะแต่งอีกใช่ไหมอ๋อคือแบบว่าสรุปก็จะแต่งอีกนะครับนี่
ใช่ครับ
ก็เหลือบอกว่าเหลืออะไรนะ
ข้าง
อ๋อก็คือปั๊มหลังนั่นเอง
ตัวนี้ ใช่จับล่าง
คาลิเปอร์หลัง แล้วก็เป็นพวกขาจับแล้วก็สายถักนะครับ
ใช่ครับ
ไอ้ที่พูดมานี่ก็ ประมาณ
20,000
20,000 กว่านะครับ <laughs> แต่คำถามในวันนี้ไม่ใช่เรื่องจะแต่งต่อหรือจะหยุดอะไร
ครับ
ยังไงนะครับ เคยออกทริปเนาะ
ใช่
ทีนี้ ไปเจอ พวกตัวพันเนี่ย เราคิดว่ารถเราเต็มหรือยัง
ยังไงตัวพันก็หล่อกว่าพี่
<laughs> ก็พูดตรงๆใช่ไหม
ใช่
สมมติไปจอดกับเอาตัวสัก CBR 1000แล้วกันเนาะ CBR 1000ไม่ต้อง SP เนาะ ถามว่ารถคันนั้นเดิมๆใส่กระจกอะแล้วคนจะมองคันไหนมากกว่ากัน
มันก็ต้องตัวพันพี่
ครับ <laughs> ก็แล้วไม่เสียดายแล้วครับที่แบบที่เราแต่งๆมาเนี่ย
เขารู้จักแต่ตัวพันกันไงอย่างว่า มันเริ่มไปแล้วพี่
อ๋อตอนนี้มันมาถึง
ครึ่งหนึ่งแล้วอะ
จะปลายทางแล้วเนาะ
ใช่
ก็น่าจะ 60-70% แล้วเนาะตอนนี้มาก็คือพูดง่ายๆว่าหยุดไม่ได้
ไม่ได้พี่ว่าเดินระบบเบรกมาแล้วอะมันต้องไป
แล้วทีนี้เนี่ยรถเนี่ยสมมติเป็นเคสหนึ่งเนาะ ยกตัวอย่าง สมมติเนี่ยตอนนี้แต่งไปเนาะเยอะมากราคารถนี่ ไป 400,000 ละ 400,000 นิดๆแล้วเนาะ
ใช่
ถ้าเขาเอา CBR 1000แบบมือสองมาแลกเนี่ยเอาไหม
โอ้โหน่าสนใจนะพี่
<laughs> ก็นี่ก็คือบอกผู้ชมไงว่าความรู้สึกเนี่ย ก็แสดงว่านี่ถ้าเอาตัวพันมือสองมาแลกเนี่ยผมบอกเลยว่าเบนไปทาง
ตัวพัน
เบนไปทางตัวพัน นั่นแหละครับ ก็ที่ทำมานี่ก็โอ้โหแบบ คือ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนี่ถ้าเอาตัวพันมาแลกก็เอา มันก็เป็นวัฏจักรใช่ไหมเบล
ใช่พี่มันไม่พอหรอก
ตอน ไม่พอเนาะตอนแรกก็คิดว่า650พอแล้วใช่ไหมตอนแรกน่ะ
ใช่
ตอนที่ไปดูเลยน่ะดูรุ่นนี้อย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหม แต่ทีนี้ คือตัวพันตอนนั้นเราไม่เคยขับเนาะซีซีสูงๆเนาะเราก็จะไม่มอง สมมติถึงเรามีตังค์จริงเราก็ยังไม่กล้าไปซื้อใช่ไหม
ใช่พี่มองแค่แบบสี่สูบเสียงหวานๆพออืม
แต่ทีนี้พอใช้ เต็มสมรรถนะแล้วก็เป็นแบบนี้ไปนะครับก็คือแบบมันสุดแล้วเนาะ
อืม สุด
คือแบบขี่แบบ เราแบบเข้าถึงมัน จนเบื่อแล้วว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ปี กว่าแล้วนะคันนี้
ก็ใช้ทุกวันนะครับ ก็ ยืนยันว่าไปจอดอยู่เดอะมอลล์เนี่ยถ้ามี ZX10 เดิมๆ CBR เดิมๆ S 1000 เดิมๆแต่ของเราเนี่ยแต่งประมาณ
โอ้
2 ล้านเนี่ยเอา
แต่งยังยุบ
สมมติเราแต่ง2 ล้านเนี่ย แล้วมีจอดอยู่3 คันเนี่ยเขาจะมองคันไหนครับ
เขาจะรู้ไหมว่าผมแต่ง2 ล้าน
<laughs> บอกเลยครับถ้าเป็นผมผมก็จะมอง S 1000 เดิมๆที่จอดอยู่ตรงนั้น
ใช่
R1 เดิมๆนะครับ อันนี้ก็คือแบบมันเป็นทัศนะของเรานะครับก็ ผมว่าเหมือนใครหลายๆคนบ้างไหมก็คอมเมนต์มาถามกันได้นะครับ <laughs> คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับว่าเนี่ย ก็ให้ฉุกคิดนะครับ การแต่งรถเนี่ย พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ผมกล้าบอกเลยนะว่าไอสิ่งที่แต่งไปเนี่ย ไม่ค่อยจะเสียดายเท่าไหร่หรอกนะพอเริ่มแบบอยากจะเปลี่ยนแล้วนะ
ใช่พี่
นี่ถ้าให้เลือกได้ตอนนี้ สมมติมีเงินแบบเขาให้ตังค์เฉยๆเนี่ย ซื้อไหมตัวพัน
โอ้ไป R1 เลยพี่
<laughs> โอเคขอบคุณน้องเบลมากๆนะครับนี่ก็มาช่วย ทำคลิปให้ผมอยู่ประจำ นั่นแหละครับก็ฝากถึงน้องๆเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะครับเรื่องการแต่งรถแต่งอะไรเนี่ยคิดว่ารถมันจะอยู่กับเราตลอดก็ ทำตามความชอบไปเถอะครับแต่ว่า ถ้าคิดว่ายังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเบื่อวันข้างหน้าจะเบื่อหรือเปล่า ก็ให้แบบ ทบทวนก่อนจะแต่งนะครับ เพราะว่าเคสของผมก็เป็นตัวอย่างในระดับหนึ่งแล้วนะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็เดินทางมา10 กว่านาทีแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ ดูคลิปจนจบแล้วก็ ขอขอบคุณ เพื่อนๆน้องๆพี่ๆนะครับที่กดติดตามช่องบ้านนอกไบเกอร์สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปกับ CBR 650 คันเดิมคันนี้นะครับ สวัสดีครับ